เซ็นทรัลพัฒนาทุ่ม 600 ล้านบาท เปิดแคมเปญ Summer Invitation 2025 พลิกโฉม Summer 2025 ตอกย้ำไทยเป็น Destination of the Year 2025 เนรมิตศูนย์การค้าทั่วประเทศเป็น Global Summer Destination รวมทุกประสบการณ์ซัมเมอร์นี้ไว้ในที่เดียว บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน เบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์ไทย และผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ทุ่ม 600 ล้านบาท เปิดตัวแคมเปญ Summer Invitation 2025 พลิกโฉมประสบการณ์ซัมเมอร์ที่ดีที่สุดตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ถึง 5 พฤษภาคม 2568 เนรมิตศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศให้เป็น Global Summer Destination สนับสนุนไทยขึ้นแท่น Destination of the Year 2025 พร้อมจับมือ Peanuts Worldwide ดึง Scoopy and the Peanuts Gang ร่วมฉลองครบรอบ 45 ปี เซ็นทรัลพัฒนา ยกขบวนความสุขที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ สร้างความสุขทุกเจเนอเรชันพร้อมเปิดตัวแคมเปญไฮไลท์ Central World X Beast Penthouse จับมือศิลปินไทยชื่อดังร่วมสร้าง Summer Wonder Island Adventure ที่เซ็นทรัลเวิลด์ภายในงานได้รับเกียรติจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยพันธมิตรภาคเอกชน บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน บริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน บัตรเครดิตธนาคารออมสิน บัตรเครดิตกสิกรไทย บริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยาจำกัด บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน รวมทั้งแบรนด์พันธมิตรได้แก่รวิภา กู๊ดกู๊ส เมเจอร์ เป็นต้น ขับเคลื่อนเศรษฐกิจท่องเที่ยวไทย ตอบแทนท่องเที่ยวโลก Experience Tourism เจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพทั่วโลก จัดอีเวนต์กว่า 1,000 งาน ตลอดแคมเปญ คาด traffic เพิ่มขึ้น 10-15% ทั่วประเทศ ชู 3 กลยุทธ์ซัมเมอร์สุดมัน Sun Fun Fest เจาะ insight ไลฟ์สไตล์ช่วงหน้าร้อน รวมประสบการณ์ช็อปกินเที่ยวไว้ในที่เดียว อัดแคมเปญช็อปสุดปังเริ่มวันที่ 1 มีนาคม ถึง 5 พฤษภาคม 2568 นี้ พร้อมทั้งดึงฟรีนสโรชาและแบ็กกี้รีเบคก้าอาร์มสตรอง เป็น brand ambassador ของแคมเปญเพื่อเจาะกลุ่ม Gen Z และเตรียมเป็นนางสงกรานต์ของเซ็นทรัลเวิลด์ตัวแทนแห่งความงดงามที่จะมาสร้างสีสันในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้
ครับสำหรับวันนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมเปิดแคมเปญช่วงซัมเมอร์นะครับกับทางเซ็นทรัลนะครับเพราะว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะกันพอดีนะครับเพราะว่าทางททท.เองเราก็ได้ขานรับนโยบายจากทางรัฐบาลในเรื่องของการเปิด แคมเปญ Summer Festival เหมือนกันนะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับ ที่เรียกว่าแนวคิดในเรื่องของ Seven Wonder Seven Month นะครับ เพื่อสอดคล้องกับปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year นะครับ 2025 นะครับ ที่ต้องการจะให้เมืองไทยเนี่ยมีความเป็น All Year Round Destination หรือว่า Seasonless นะครับ จะมีกิจกรรมต่างๆ เกิดขึ้นตลอดทุกเดือนทุกวันนะครับ ไม่ขาดช่วงไม่ขาดสายทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางท่องเที่ยวมาได้ตลอดทั้งปีนะครับเพื่อให้เป็นการภาพลักษณ์ของการเป็น World Class Destination หรือว่าเป็น Hub of Event ต่างๆนะครับ โดยที่เราก็จะขับเคลื่อนกิจกรรมทั้งหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬานะครับ การเป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬาต่างๆ มหกรรมดนตรีนะครับที่มีน่าสนใจอยู่มากมายนะครับมหกรรมเรื่องของสงกรานต์นะครับ ที่จะมีการจัดทั่วประเทศนะครับ ทั้งที่สนามหลวงนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะครับ หรือสาขาต่างๆ ทั่วประเทศนะครับ เรื่องของ Pride Month นะครับในช่วงเดือนมิถุนาต่างๆนะครับ ที่เน้นถึงเรื่องของ ความเท่าเทียมทางเพศนะครับ ที่เราให้ความสำคัญอยู่อย่างมากในช่วงนี้นะครับ เรื่องของเทศกาลอาหารนะครับ อาหารอร่อยต่างๆนะครับ เพราะว่าททท.เองเราก็เน้นในเรื่องของ Five Must Do in Thailand นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Must Taste เรื่องของอาหารการกิน Must Try เรื่องของ Activity ต่างๆนะครับ กิจกรรมท่องเที่ยวที่มีอยู่มากมาย Must Buy นะครับ ของซื้อของฝากที่ทุกคนจะต้อง ไปซื้อของฝากไปฝากคนที่บ้านนะครับ Must Seek ไปดูแหล่งท่องเที่ยวunseen ต่างๆ รวมถึงเรื่อง Must See เรื่องของกิจกรรมเทศกาลงานประเพณีที่คนต้องไปสัมผัสนะครับ ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็คิดว่า ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็น่าจะดึงนักท่องเที่ยวมาได้อย่างเรียกว่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากปีที่แล้วไม่ต่ำกว่า 5-10% อย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงเรื่องของรายได้ต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็มุ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ปลายปีนี้นะครับ มีนักท่องเที่ยวถึง 40 ล้านคนมาที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศถึง 3 ล้านล้านบาทอย่างแน่นอนครับ
ในส่วนของทางเซ็นทรัลเองค่ะอยากให้ช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของการจัดแคมเปญในครั้งนี้นะคะ
ครับเซ็นทรัลเองนี่ก็สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลกับทททนะฮะในการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น World Class Destination นะฮะโดยที่การจัดอีเวนต์ทั้งปีนะฮะ ซัมเมอร์เองเป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะฮะมันเป็นช่วงเวลาที่เป็นวันหยุดยาวนะครับแล้วก็เป็นวันที่คนพักผ่อนนะฮะเรา ใช้งบทั้งหมด 600 ล้านบาท จัดกิจกรรม 2 เดือนเนี่ยทั้งหมดใช้ประมาณ 1,000 อีเวนต์นะฮะแล้วก็เราปีนี้เป็นปีพิเศษครับที่เราได้ร่วมกับ Character Snoopy เนี่ยนะฮะ ครบรอบ 75 ปี Snoopy แล้วก็ 45 ปีของ CentralPattana เนี่ยเราทำ character ของ Snoopy เนี่ยทั่ว ในศูนย์การค้าเราทั่วประเทศนะฮะแล้วเราก็หวังว่านะฮะเราจะสามารถที่จะสร้าง traffic เนี่ยเพิ่มขึ้นจากกิจกรรมของเราเนี่ย 10-15% นะครับโดยที่จะมียอดที่ spending เพิ่มขึ้น 3-5% ครับ
รายละเอียดของแคมเปญจะมีอะไรยังไงบ้างคะ
เแคมเปญเนี่ย มันจะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับมี3คอนเซปต์นะครับเรื่องเกี่ยวมีทั้งวัฒนธรรม culture นะฮะ เรื่องของ Thainess นะครับและเรื่องของ Festival นะฮะ ช้อปปิ้งเนี่ยเราจะมีช้อปปิ้งแล้วก็ได้Decoration ของ Snoopy เนี่ยในศูนย์การค้าเราทั่วประเทศนะครับมีการจับรางวัลเนี่ยเครื่องบินที่เป็น Snoopy เนี่ยไปที่ประเทศไต้หวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะฮะมันก็จะมีสินค้าหลายๆประเภทที่จะ support ให้พวกเราเนี่ยได้เปลี่ยนเครื่องแต่งกายกันนะฮะมีแว่นกันแดดมีครีมกันแดดเนี่ยฮะแล้วก็มีอาหารต่างๆเกี่ยวกับซัมเมอร์เนี่ยในทุกศูนย์การค้าของเราเลยว่ายิ่งช่วงสงกรานต์เป็นช่วงไฮไลท์ที่เราทำ Water Festival เนี่ยให้ยิ่งใหญ่นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะสร้างศูนย์การค้าเราให้ทั้งมีทั้งสั่ง fun แล้วก็ festival มีความสนุกด้วยครับ
อย่างการดึงน้องฟรีนและน้องเบกกี้มาเป็นนางสงกรานต์นะคะอยากให้ช่วยพูดถึงจุดนี้
ครับเราเอาฟิล์มกับเบกกี้ขึ้นมาเนี่ยฮะเป็น brand ambassador เราเนี่ยฮะเนื่องจากว่า ฟิล์มเบกกี้เนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะมากนะฮะเราพยายามเอาฟิล์มเบกกี้เป็น เรียกว่า โฆษกในการที่จะประกาศงานซัมเมอร์กับงานสงกรานต์ของเราเนี่ยนะฮะให้ไปทั่วโลกนะครับเพื่อที่จะดึงดูดให้ความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมาที่ประเทศไทยครับ
ทางเซ็นทรัลเองมีการรับมือในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะมาตรการในการดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรามี service ของนักท่องเที่ยวอยู่ในศูนย์การค้าของ tourist เนี่ยทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับในเรื่องของโปรโมชั่นแอปพลิเคชันหรือว่าจะมีambassador ประจำแต่ละศูนย์ที่สามารถพูดถึงภาษานั้นได้โดยเราจะมี AI นะฮะที่จะมีร่วมกับ Samsung อยู่แล้วนะฮะในการที่จะแปลภาษาทุกภาษาเนี่ยในการ service นักท่องเที่ยวนะฮะรวมถึง Lounge นะฮะแล้วก็ service ต่างๆเนี่ยซึ่งเราก็ มีความพร้อมในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวหลายๆประเทศเข้ามานะฮะเพราะว่าเราทำเป็นประจำอยู่แล้วครับ
มีอะไรจะเสริมไหมคะ ถ้างั้นอยากสุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนเลยค่ะ
ครับท่านรองครับ
ครับก็ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็คงเป็นช่วงเวลาที่พวกเราได้สนุกสนานนะครับสัมผัสกับอากาศที่สดใสนะครับดังนั้นเนี่ยก็เมืองไทยก็มีความพร้อมนะครับที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับทั้งจากชาวไทยและต่างประเทศนะครับก็เรียกว่ามาสัมผัสบรรยากาศสนุกสนานกันนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาอาหารสงกรานต์พรายต่างๆเนี่ยนะครับก็ ร่วมสนุกสนานกับเมืองไทยนะครับมีเรียกว่าให้ครบทุกท่านนะครับทั้งที่เซ็นทรัลแห่งนี้แล้วก็อีกหลายๆที่ในเมืองไทยครับยินดีครับ
ครับส่วนของทางเซ็นทรัลนะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาเนี่ยก็พร้อมในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างประเทศนะครับ ในการที่จะ create ประสบการณ์ต่างๆ ร่วมกับสนูปปี้และอีเวนต์ของเรากว่า1,000อีเวนต์ในช่วง 2 เดือนนี้นะฮะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยฮะนะฮะมาสนุกนะฮะแล้วก็มาร่วมกันนะฮะ fun แล้วก็มี festival ใหญ่ๆนะฮะในเซ็นทรัลทุกสาขาครับเชิญชวนทุกท่านนะฮะพาครอบครัวได้มาที่เซ็นทรัลครับ